สบายดีพี่น้อง กินส้มมักม่วง
กินมะม่วงส้ม
ส้มมักม่วง พ่อใหญ่แล้วไปซื้อบักม่วงมา พ่อใหญ่แล้วซื้อบักม่วงมาแล้ว
ซื้อยังได้ไปเก็บเอา เก็บเอาอยู่ตลาดอันนั้นเอลเลนโจ อย่าไปจ่ายเงินเขา
บักม่วงอยู่เอลเรนโจมอยู่ตลาดเอลเรนโจเขามีต้นบักม่วงแล้วอยู่นี่
ไปเก็บเอา
แล้วก็ไปเก็บเอาอย่างไรก็ไปเก็บเอาแม่นบ่ คิดว่าสิไปถืออันนั้น สู่บักม่วงหน่อย อันบักม่วงอันอิหยังก็บักม่วงป่าบ่ได้ตัวนี้นะ
ส้มปลาแล้วมันแซ่บบ่
Train has been Uncle Beetle's train. Train has been the place like Uncle Beetle's.
เอาน้ำตาลหน่อยแฮง
ฮะ
ยุบไปแล้ว
เอาเจียวปลาแดกบ่พอด้วยเจียวน้ำตาล
Making for the soy sauce flavor.
โอเคมันมีเมคให้ลูก
อ้าวซักอันนี้เครื่องมันมือเสาซักมันเอาเรื่อง โอ้เครื่องเลยเด้อ
อือหือ
Train has been
ยังบ่ทันได้เนี่ยเอาเครื่องบิ๊กแมนเลย take everything out and ซักเครื่องละ
ก่อนไปเบียกไปงานพ่อใหญ่แล้วก็สั่ง สั่งหันสั่งนี่ปกติเดี๋ยวเราเฮ็ดเองเบิดทุกแนวตัวพ่อใหญ่นะ เราสิไปการเดี๋ยวเราสั่ง
Train has been crashed Uncle Beetle's train. To crash Uncle Beetle's.
มันบ่สมพี่น้องเอ้ย
The train has been Uncle Beetle's.
พ่อใหญ่เราอยาก
Uncle Beetle's trains.
เราอยากกินสม
Train
เฮ้ย
Uncle Beetle's.
บิ๊กแมน
เราเฮ็ดเงินเฮีย
ไปไป
โอ้ยอยากเก็บเงินให้พ่อใหญ่เนี่ย เก็บเงินให้เราแน่ลูกพ่อเราเฮ็ดเงินเฮียไปแล้วตัว
อัน
เงินเฮียดังก้งแก้งก้งแก้ง
อยู่ในโรงงานมาดใหม่ของมันน่ะจะไม่ได้ค่อยเฮ็ดจังซี่นะ เฮ็ดงานตอนเฮ็ดงานใส่สูท
The Uncle Beetles.
เอ้า
ใส่สูทจังซี่นะ
เป็นหยัง
เอ้าก็ใส่สูท
บักม่วงหวาน
ใส่สูทเฮ็ดงาน นี่มันสูทเฮ็ดงาน แบบจังซี่ เอาหัวอยู่หัวได้หัวก็ยังวะ มันไม่เปื้อนโปรจะบ่ได้อันนั้น เอ้า
เอาเอาเอา นั่งกิน เอา
เอาหอยหมูมาหน่อยหอยหมูมากินนะ
เอา ผู้อยาก ผู้อยากแม่นผู้ใหญ่ ผู้ได้กินนี่แม่นเฮา
เอาใส่นี่น้อยๆ จับเนี่ย เจ้าบ่สิไปแวนั่นเด้
โอเค เอาถุงมา
ใจ
เอามันมา สิใส่ให้ เอาใส่ถุงให้ผู้ใหญ่เราไปการ เอาไปเอามาเราสิมีแต่เฮาได้กิน คนอยาก คนอยากซื้อมา
Big man, your strainer เนาะ
ซื้อมาแล้วก็ไปการนั่นว่ะ ไปกินพอได้ให้เราบ่หิวนอน
เอาถกอืดลงใส่อันนั้น ถกหวด
มันเราสิเฮ็ดให้ถกหวดหายกว่านี่
ให้กินน้ำท่า ให้กิน
บ่หอมปลาแดกบ่ล่ะนี่
ยามันเดี๋ยวว่าตัวเองหอมเอง พอแล้ว
ก็ว่าอยู่ดอก ตัวเองหอมเอง มาทำเมืองพุ่น แล้วเฮ็ดไปได้นี่
กินนำทาง
ถ้าหมู่หอม
กินอยู่หนทาง
นี่เดี๋ยว
บ่แม่น กินอยู่ในรถ
บ่แม่นแล้วบัดอันนี้เด้ บัดหมู่ที่นี่เด้
มันสิไปเว้า สิบ่แม่นเขาสิมัน โอ้ย
บ่ได้ หอม ย่างไกล
เอาไปทำเป็นเขาก็ย่างออกนี้เนาะ
แต่ว่า อ้า เนาะ
โอเค น้องผู้นี้หอมพอแล้ว โอเค
ไปส่งพ่อใหญ่แล้วไปการ